สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง AnswerTarot คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกัลยาณมิตรทุกคนเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของผมเสมอนะ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับทางช่อง AnswerTarot จะทำคลิปในช่วงพี่เด็กพี่อากาศเลือกคุณ คุณจะรู้ว่าคลิปนี้เป็นหัวข้ออะไรก็แต่เมื่อคุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ผมเองนะครับ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้คลิปนี้นำพาคุณมาฟังในหัวข้ออะไรนะครับ ใครอยากร่วมเสนอหัวข้อให้ผมได้อ่านไพ่นะครับ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ไปคอมเมนต์ไว้ในคลิปสั้นได้เลย หรือว่าใต้คลิปนี้มีแท็บวิดีโอหรือข้อความใดๆ สามารถคอมเมนต์ได้เลยว่าคุณอยากให้ผมอ่านไพ่ในหัวข้ออะไรนะครับ โอเค วันนี้ผมมีตัวแทนให้คุณได้เลือกโดยการจับฉลากว่าหัวข้อที่เราอ่านไพ่ในวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะครับ โอเค ผมได้หัวข้อแล้วนะครับ หัวข้อสำหรับการอ่านไพ่ในวันนี้คือ คุณจะได้ลงเอยกับคนที่คุณคบหาอยู่ตอนนี้ไหมนะครับ คุณจะได้ลงเอยกับคนที่คุณคบหาอยู่ในตอนนี้ไหมหัวข้อนี้นะครับ โอเค ใครที่มาฟังคลิปนี้ คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับคุณที่คุณได้ฟังต่อไปนะครับ ขออนุญาตเปิดไพ่ เดี๋ยวผมจะมีตัวแทนให้เลือกไพ่สามกองนะครับ สำรับแรกนะครับคือไพ่ลูน่าลาเพนนะครับสำหรับนี้ สำรับที่สองนะครับคือไพ่ Cat Stay Cat Tarot นะครับสำรับที่สามนะครับ ขออนุญาตเลือกนิดนึง ผมขออนุญาตเลือกไพ่ที่ไม่ได้เลือกมาแต่ตอนแรกนะครับ ไพ่สำหรับนี้ ไพ่มีด้วยกันสามสำรับให้คุณเลือกไพ่ที่คุณชอบที่สุดในบรรดาไพ่สามกองนี้นะครับ ใครเลือกได้แล้วกดพอสกดหยุดเอาไว้ แล้วก็ฟังคำทำนายของคุณในคลิปในคลิปนั้นในเด็กนั้นนะครับ แต่ถ้าใครยังเลือกไม่ได้เลยกดหยุดไปก่อนนะครับแล้วเพ่งสมาธิมาที่ไพ่ตรงนี้เชิญครับ สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งหรือไพ่สำรับนี้นะครับ ผมเปิดไปนานคลิปนี้ขอเปิดห้าใบเล่าเลยว่าคุณกับเขาเนี่ยจะได้ลงเอยกันหรือไม่นะครับ คนกองนี้กับคุณคุณสองคนจะได้ลงเอยกันไหมนะครับ ขอดูก่อนนะ ห้าใบแรกขออนุญาตเช็คพลังงานก่อนแล้วกันว่า คุณเลือกตรงกับ พลังงานคุณกับเขาหรือเปล่านะครับ ครบละได้สำหรับเป็น Queen of Wands เนาะความสัมพันธ์นี้มีระยะเวลาการคบกันมาสักพักแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่แรกเริ่ม เป็นความสัมพันธ์ที่คุณคบหากันมาในหลักเดือนนะครับหมายความว่าเดือนแล้วสองเดือนสามเดือนสี่เดือนประมาณนี้เลย Queen of Wands มีระยะเวลาสักพักแล้ว แล้วก็ Queen of Pentacles สามเหรียญ Justice สามไม้ Emperor อ่าตอบได้เลยตามหน้าไพ่นะครับ มีคนใดคนหนึ่งในพลังงานนี้ในในคนสองคนนี้ที่มีความมั่นคงเรื่องของอาชีพการงานมีบ้านมีช่องที่มันมั่นคงมากๆ หมายความว่ามีพลังงานคนคนหนึ่งที่ settle down กับตัวเองได้แล้วนะครับ มีอาชีพที่เป็นหลักเป็นแหล่งมีงานมีคนที่ทำงานข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจเพราะว่า Emperor ขึ้น Justice นะครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่าคุณสองคนเนี่ยมี แต่พอมาเจอกันแล้วต่างคนต่างมีเป้าหมายของตัวเองเพื่อจะเติบโตเพื่อจะเพื่อจริงจังในชีวิตเพื่อจะแบบ มีเป้าหมายของ ทั้งสองคนมีเป้าหมายของตัวเองอ่ะความสัมพันธ์นี้เนาะแล้วก็นี่คือพลังงานก่อนนะครับแล้วคนสองคนนี้มาเจอกันแล้วมีการปรึกษาพูดคุยกันเป็นทั้งแฟนเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งเป็นทุกอย่างให้กันได้ดีเพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าคุณทั้งคู่มีความแบบพัฒนาความสัมพันธ์มีความแบบเคลื่อนไหวในความสัมพันธ์ที่มันจริงจังถึงบางคนมีความมีระยะห่างของของของอ่าประเทศของอะไรบางอย่างมาเกี่ยวข้องแต่การพูดคุยไม่ได้ขาดไม่ได้ขาดหายไปและผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันจริงจังระดับหนึ่งหมายความว่าอ่าผมไม่รู้ว่าคุณจริงจังเบอร์ไหนแต่ตามหน้าไพ่มันจริงจังขนาดที่คุณทั้งคู่ไปบ้านกันและกันอยู่ด้วยกันได้รู้จักครอบครัวเขาครอบครัวคุณเพราะมีผู้ใหญ่มาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้มี Emperor ด้วยดังนั้นผมมองว่าความสัมพันธ์นี้ในพลังงานตรงนี้นะครับใครตรงฟังต่อลัคนาตัวเลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาจะมีเดือนตุลาคมธาตุดินพฤษภกันมังกรนะครับแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ลัคนาราศีเมษนะครับมีเลขสามนะครับเลขสามซ้ำๆเนาะแล้วก็มีเลข อ่ะประมาณนี้หมดแหละนะครับ โอเคถ้าพลังงานคุณตรงกับสิ่งที่ผมเล่าในห้าใบแรกฟังต่อว่าคนคู่นี้จะเป็นยังไงนะครับคุณกับเขามันจะใช่บทสรุปของปลายทางนะครับจะได้ settle down กันไหมคบหากันอยู่ไหมนะครับหรือจะได้ไปถึงไหนอ่ะโอเคโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ คนคู่แรกนะครับผมอยากรู้ว่าคุณทั้งคู่นี้ในพลังงานที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งคุณทั้งคู่จะสามารถเดินทางในความสัมพันธ์ไปจนแบบ ลงเอยกันได้ไหมนะครับใบแรกคือหกดาบความสัมพันธ์นี้คุณทั้งคู่มีเรื่องที่ต้องเจอกันอีกในอนาคตนะครับหกดาบคืออุปสรรคบางอย่างที่เป็นบททดสอบระหว่างคุณทั้งคู่ แล้วก็มีหนึ่งดาบแต่อุปสรรคที่เจอในระหว่างทางมันสามารถแก้ได้เพราะไพ่หนึ่งดาบมันขึ้นนะครับหกดาบตอนนี้หนึ่งดาบมันสามารถแก้ไขอุปสรรคที่เจอร่วมกันได้โอ้ The Sun นะครับ The Sun เป็นใบตรงกลางเลยนะฮะ เจ็ดไม้ ใบเดิมนะฮะ King of Pentacles อ่ะถ้าตามหน้าไพ่นะครับตามหน้าไพ่ห้าใบแรกที่ขึ้นมายังไม่เปิดครบสิบใบเนี่ยมีโอกาสที่คนสองคนนี้จะ settle down ชีวิตร่วมกันเลยนะครับมีโอกาสคบหากันแบบ ลงเอยกันเลยเป็นคนสุดท้ายของชีวิตของกันและกันหรือก็มีการให้กำเนิดก่อเกิดบุตรลูกบ้านสิ่งอะไรบางอย่างร่วมกันได้เลยนะครับก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกหรือบุตรอะไรบางอย่างเนาะเพราะว่าตามหน้าไพ่เนี่ยนะครับมีระบบทดสอบเข้ามาใบแรกจริงแล้วก็คุณใช้เวลาในการแบบมีอุปสรรคของเรื่องการระยะทางเรื่องของอายุเรื่องของอะไรบางอย่างมาเกี่ยวข้องแหละแต่ว่ามันมีการแก้ไขและมีการให้กำเนิดเกิดสิ่งใหม่ได้ดังนั้นผมมองว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสที่จะลงเอยสูงมากนะครับ เนี่ย Six of Swords กับสี่เหรียญบางครั้งเนี่ยอุปสรรคที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์จะเป็นเรื่องของการเงินหรือฐานะบางอย่างสี่เหรียญขึ้นหกดาบบางคนมีฐานะไม่พร้อมการเงินไม่พร้อมหรือบางอย่างที่มันยังไม่ตอบโจทย์นะครับดังนั้นผมมองว่าความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพัฒนาเพราะว่าในแรกเริ่มเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่ความสัมพันธ์มันจะเจอกันเนาะก็คือระยะทางการเงินบางอย่างที่มันมันตึงๆหน่อยในช่วงของการเจอกันตอนแรกคือบททดสอบหนึ่งของการมีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะครับ ไพ่เด็กถือดาบขึ้นกับเด็กอ่าหนึ่งดาบนะฮะ The Sun ขึ้นกับไพ่อะไรเอ่ย โอ้โหคุณ The Sun ขึ้น The World ไพ่มันบอกว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ของการเป็นคนที่ดีขึ้นของกันและกัน เพราะว่า The Sun ขึ้นกับ The World มันเป็นไพ่ของการให้กำเนิดเกิดชีวิตใหม่รูปแบบใหม่สังคมใหม่บ้านใหม่ คือความสัมพันธ์นี้พอมันเจอกันแล้วปุ๊บมันเกิดให้กำเนิดสิ่งใหม่เป็น The Sun The World ปุ๊บมันคือโลกใหม่ชีวิตใหม่ดังนั้นคนสองคนนี้มีโอกาสได้ลงเอยกันแน่ๆนะครับกับตามหน้าไพ่ที่มันบอกมาเนาะ Seven of Wands ขยายกับแปดไม้นะครับมีเรื่องอุปสรรคมีบางอย่างที่ต้องสร้างพร้อมกันก็จริงแต่ว่าไพ่ผมแปดไม้มันมีการทำแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะครับเห็นป่ะแปดไม้ขึ้นกับเจ็ดไม้มีการทำสิ่งนี้ซ้ำๆเดิมๆเรื่อยๆพัฒนาเรื่อยๆเติบโตเรื่อยๆมันเลยเป็นความรู้สึกที่ว่าความสัมพันธ์นี้มันเดินหน้าได้แล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่ สามารถแบบลงเอยได้นะครับเพราะ King of Pentacles เป็นใบสุดท้าย ขออีกใบนึงครับโอเคมี Death ขึ้นจาก King of Pentacles ใต้สำรับเป็นไพ่ Justice ใบเดิมนะครับบอกได้เลยว่ามีโอกาส settle down สูงมาก แล้วก็การที่คนสองคนมาเจอกันตอนนี้มันมีมันมีบางสิ่งที่ต้องแลกไปแล้วบางสิ่งที่ได้กลับมา บางครั้งการเจอกันของคนสองคนนี้เนี่ยในระหว่างทางที่มันจะมีการ settle down หรือเป็นคนที่ใช่ของกันและกันเนี่ยมันได้มีการสละบางอย่างในชีวิต เช่น มีเหตุการณ์สำคัญกับคนคนใดคนหนึ่ง เช่นเสียเงินเสียทองเสียบ้าน หรือย้ายย้ายบ้านย้ายที่ดินย้ายที่ดินย้ายที่อยู่อะไรประมาณนี้ครับ มันมีการ Death ขึ้น King of Pentacles มีการเสียทรัพย์บางอย่างเสียสิ่งบางสิ่งที่เป็นสิ่งมีค่าเพื่อสละออกไปเพื่อจะมีกันและกันอยู่ดังนั้นเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาส settle down สูงมากกับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับโอเคขอเปิดใบสุดท้ายครับกับคนที่เลือกไพ่กองนี้เนาะขอ Angel Answer สักหนึ่งใบ Listen to your intuition นะครับ เขาบอกว่าให้คุณฟังเสียงความรู้สึกภายในตัวคุณ ถ้าเรื่องราวที่ผมเล่าทั้งหมดหรือพลังงานที่จับในตอนแรกห้าใบแรกมันเป็นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจริงๆบทสรุปปลายทางของเรื่องที่ผมเล่ามันคือเรื่องจริงที่คุณจะเจอนะครับโอเค พลังงานประมาณนี้นะสำหรับใครนะครับที่ชอบการอ่านไพ่ของผมสามารถกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks นะครับเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สำหรับเมื่อที่เลือกไพ่กองสีดำนะครับหรือ Stray Cat Tarot Deck นะใครที่เลือกไพ่กองนี้นะครับคนที่คุณกำลังคบหาอยู่ในตอนนี้นะครับคุณจะมีโอกาสลงเอยกับเขาหรือไม่นะครับขออนุญาตดูนะ โอเค ถ้าการเช็คพลังงานห้าใบรวมไพ่ใต้สำรับนี้ไม่ตรงกับคุณกับเขาเปลี่ยนกองนะครับ Empress โอเค เอาความรู้สึกแรกเลยเนาะ คนคนกองนี้นะครับคนทั้งคู่เนี่ยมีใครสักคนที่เคยมีครอบครัวมาแล้วแล้วก็มีลูกติดนะครับมีใบหย่าติดตัวนะมีใบหย่ามีเป็นม่ายเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายบางอย่างติดตัวเพราะว่าสิบดาบขึ้น Empress มีบางครั้งบางครั้งมีลูกติดมีตำหนิในตัวเองแต่ผมรู้สึกว่ามันคือการแต่งงานหรือการอยู่ด้วยกันหรือการมีบุตรนะครับต้องมีใครสักคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือแต่งงานมาแล้วในพลังงานตรงนี้แล้วก็พลังงานที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับกับไพ่ที่ผมเล่าให้ผมฟังเนี่ยคู่คนคู่นี้มีพลังงานของการรอนะครับรอการติดต่อรอการพูดคุยมีความรู้สึกถึงความย้อนแย้งบางอย่างมีความมีความรู้สึกลังเลด้วยสองเหรียญนะครับแล้วก็ความรู้สึกรักมันมันชัดแต่ความรู้สึกกังวลมันสูงนะครับแล้วก็มีปัญหา ในคนคู่นี้มีใครสักคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือการเงินอยู่นะครับมีเรื่องคอขาดบาดตายบางอย่างเกิดขึ้นอยู่ในคนคู่นี้ไม่รู้ว่าเป็นใครคนใดคนหนึ่งนะครับแล้วก็ ทำไมผมรู้สึกว่า มีใครที่มาดูไพ่กองนี้แล้วให้คนของคนนั้นของคุณยืมตังไปแล้วรอคืนด้วยอ่ะ นะครับไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะ แล้วก็ยังไม่ได้คืนสักทีแล้วก็รู้สึกว่าจะไม่ได้คืนด้วยรู้สึกเอง นะครับที่คุณรู้สึกนะไม่รู้ว่าตรงกับคุณแค่ไหนนะแต่ผมรู้สึกถึงพลังงานนี้ด้วยโอเคลัคนาราศีตัวเลขลัคนาที่เกี่ยวข้องกับระหว่างคุณกับเขานะครับจะมีวันศุกร์เลขสามนะครับแล้วก็ ธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกธาตุลมกุมเมถุนตุลธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับเลขสี่เลขสองประมาณนี้เนาะวันจันทร์วันพุธวันอังคารเพิ่มเติมนะครับอ่ะโอเคคนคู่นี้นะครับคุณทั้งคู่จะมีโอกาสลงเอยกันหรือไม่นะครับขอดูดูไพ่สิบใบนะครับ สิบเหรียญในใบแรกเลยนะครับ หกเหรียญ Empress นะครับ สองไม้ ห้าถ้วยโอเคแป๊บนึงนะครับ สิบเหรียญกับแปดเหรียญความสัมพันธ์นี้มีความจริงจังนะครับแล้วก็มีบททดสอบเกิดขึ้นคือ Tower ขึ้นหกเหรียญด้วย ถ้าเอาบอกแบบนี้ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสจริงจังสูงมากๆมีโอกาสลงเอยกันสูงมากถ้าผ่านบททดสอบบางอย่างไปได้พูดแบบนี้ก่อนเพราะว่ามีบททดสอบเรื่องของการยืมเงินจริงๆการยืมเงินหรือการช่วยเหลือบางอย่างคือใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้จะเกิดอุบัติเหตุบางอย่างในชีวิตเรื่องการงานหรือการเงินแล้วมันต้องทำให้และมันคือบททดสอบที่ว่าคุณจะอยู่กับเขาไหมคุณจะช่วยเขาหรือเปล่าคุณจะให้ค่าเขาแค่ไหนคุณจะดึงเขาขึ้นมาได้ไหมคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นระหว่างคนคนนี้คนใดคนหนึ่งเนี่ยมันส่งผลให้คือบททดสอบที่อีกคนจะหิ้วเขาหรือเปล่าเช่นมันเกิดอุบัติเหตุเขาต้องเข้าโรงพยาบาลกระทันหันหรือตอนนอนเป็นผักในบางกรณีนะครับแล้วมันคือบททดสอบหนึ่งที่ที่จะดูว่าคุณยังจะอยู่กับเขาไหมดังนั้นเนี่ยมันจะมีบททดสอบหนึ่งเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์นี้เพื่อทดสอบว่าคุณทั้งคู่จะไปต่อกันหรือเปล่าเพราะว่าไพ่มันคือ Tower กับหกเหรียญเลยนะครับแต่ในพลังงาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะพอผ่านบททดสอบแล้วคุณไปต่อเพราะว่าไพ่มันคือเจ็ดเหรียญขึ้น Empress คุณยังรู้สึกว่ามันเป็นความสุขที่คุณให้ได้เป็นสิ่งดีๆที่คุณรู้สึกอยากช่วยเหลือเขาอยู่ดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์นี้มีโอกาสมีบททดสอบที่เกิดขึ้นแต่ว่าคุณจะเลือกไปต่อนะครับ Moonlight ขึ้นกับสองไม้ถึงคุณจะรู้สึกว่าบททดสอบที่เข้ามาบางอย่างนี้เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามันจะไปต่อยากเหลือเกินแต่คุณก็ตัดสินใจไปต่อแต่มันจะมีจุดของความลังเลนะครับขอไพ่ Five of Cups หน่อยฮะ แป๊บนึงนะ เห็นปะ Emperor นะครับ Five of Cups Emperor หมายความว่าบททดสอบที่มันรุนแรงคือบอกก่อนว่าคนสองคนนี้เจอบททดสอบที่ค่อนข้างจะซาดิสนิดนึงบททดสอบที่ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็มีผลต่อชีวิตในภาพรวมของคุณทั้งคู่มากๆแต่ถ้าเกิดคุณผ่านมันไปได้จริงๆคุณจะโตพร้อมกันนะครับใต้สำรับเป็นสี่เหรียญมันมันมันไม่ได้ปล่อยออกจากกันมันยังคือบอกเลยว่าคนคู่นี้เจอกันไม่ได้ง่ายเจอกันแล้วมันเหมือนคู่คู่กรรมในตอนแรกพวกนี้เลยคนของคนนี้เจอกันตอนแรกเหมือนคู่กรรม มันเหมือนชีวิตมันเดินมันโดนถอนเรื่องของความสะดวกสบายบางอย่างออกไปหมดเลย เจอกันแล้วยิ่งลำบากยิ่งลำบากยิ่งเกิดเรื่องแย่ยิ่งมีความ toxic ยิ่งเหนื่อยยิ่งหนักมันคือบททดสอบ ถ้าคุณสองคนสามารถจับมือกันต่อแล้วไปได้มันคือการไปต่อกันได้แล้วโตพร้อมกัน แล้วก็เก่งด้วยด้วยพร้อมกันแต่คุณต้องคือมันมีเหตุให้คุณทั้งคู่ต้องเสียเงินอ่ะมีเหตุให้คุณทั้งคู่ต้องต้องต้องสละบางอย่างในชีวิตเพราะว่ามันมันมันต้องเสียในการที่เจอกันนะไม่รู้ว่าเหตุเหตุของการเสียตรงนี้คืออะไรบ้างแต่ว่ามันต้องเสียตามหน้าไพ่ที่มันขึ้นแต่พอเสียแล้วเรียบร้อยแล้วหมดทุกอย่างแล้วคุณจะโตพร้อมกันและเดินต่อกันได้ผมไม่ได้เห็นไพ่ของการที่คุณตัดกันในปลายทางเพราะว่าอุบัติเหตุในความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดตรงกลางในการเล่าเรื่องเล่าเล่าไพ่นะครับมันเกิดในเฟสที่สองทีนี้สาม สี่ ห้ามันยังไปต่อดังนั้นผมมองว่ามีโอกาสจะได้แต่คุณต้องผ่านบททดสอบครั้งนี้ไปให้ได้ก่อนเนาะโอเคพลังงานประมาณนี้ขออนุญาตเปิดไพ่ Angel Answer เพิ่มเติมนะครับไพ่อยากเล่าอะไร เห็นไหม communicate clearly นะครับมันคือการพูดคุยการสื่อสารการเจรจาที่ชัดเจนระหว่างคุณทั้งคู่ดังนั้นผมมองเลยว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญในการไปต่อหรือไม่ไปต่อมันคือคำพูดที่เคลียร์ระหว่างคุณทั้งคู่ว่าเกิดเหตุอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณทั้งคู่ต้องเคลียร์กันให้ชัดนะครับโอเคพลังงานประมาณนี้แต่ว่ามั่นใจมากๆว่ามันมีใครคนใดคนหนึ่งที่มีความสัมพันธ์มีลูกติดมีมีการหย่าร้างมาแน่นอนถ้าไม่ตรงไปฝั่งของอื่นนะครับพลังงานประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของผมนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองสุดท้ายนะครับไพ่ที่เขียนว่า Light Seer Tarot สำหรับที่ผมเพิ่งหยิบมาสดๆร้อนๆนะครับไม่ได้เตรียมสำหรับนี้เลยเนาะก็เอามาดูกันว่าคนเลือกไพ่กองสุดท้ายพลังงานระหว่างคุณกับเขาห้าใบแรกมันตรงหรือเปล่าถ้าไม่ตรงไปฝั่งกองอื่นนะครับ สี่ไม้นะฮะ คนสองคนนี้นะครับโอ้ เอาจริงดิ เอาจริงดิ คนพลังงานกองสุดท้ายคุณแอบคบกัน <coughs> เจ็ดดาบขึ้นกับสี่ไม้คุณแอบคบกันอ่ะกองสุดท้ายอ่ะคุณแอบคบกันคุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบไม่เปิดเผยหรือบางครั้งมันเปิดเผยไม่ได้ผมไม่รู้ว่าไม่เปิดเผยไม่ได้เพราะอะไรบางครั้งคุณเป็นคนที่สองของเขาแล้วคุณก็รู้ว่าคุณเป็นคนที่สองแล้วคุณก็อยากอยู่ตรงนี้ด้วย แต่บางคนก็คือเปิดเผยไม่ได้อาจจะมีผลเรื่องการทำงานหรืออะไรบางอย่างดังนั้นคนกองนี้ดีมากนะครับมีมีความสัมพันธ์แอบแซบเจ็ดดาบขึ้นกับไพ่สี่ไม้คือในที่ทำงานที่เปิดเผยไม่ได้หรือเขามีตัวจริงอยู่แล้วคุณเป็นคนที่สองของเขาแล้วก็คุณก็มีปัญหากันอยู่ในตอนนี้ด้วยห้าดาบนี่ครับหรือเขามีความสัมพันธ์ซ้อนมีการทำอะไรปกปิดแล้วคุณมีปัญหาอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับไม่รู้ว่าตรงกับใครบ้างในคำพูดตรงไหนถ้าตรงจุดไหนฟังต่อนะครับ ลัคนาหรือราศีตัวเลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขามีเลขสี่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง ห้านะครับมีวันพุธวันเสาร์นะครับวันพฤหัสวันอาทิตย์ แล้วก็คนไม่ทราบวันเกิดนะครับแล้วก็บอกเลยว่าความสัมพันธ์นี้มีอะไรที่ บล็อกพลังงานหรือหยุดคุยกันเพราะว่ามันมีเหตุบางอย่างเกิดขึ้นอยู่นะหรือถ้าไม่มีไม่ตรงก็อาจจะเป็นช่วงแรกที่ผมทายไปแล้วในช่วงแรกนะครับแต่ใดๆคือมีปัญหาอยู่แน่ๆแหละห้าดาบขึ้นนะโอเคไปต่อครับ คุณกับคนคนนี้จะได้ลงเอยกันหรือเปล่านะครับมาดูกันหน่อย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ Queen of Cups King of Pentacles สิบดาบนะฮะตรงกลางเลยนะ The Magician King of Swords สุดท้ายอันนี้ผมตอบได้เลยนะครับสุดท้ายอ่ะตัวของใครคนใดคนหนึ่งจะเลือกจบความสัมพันธ์เพราะคุณรู้สึกว่าคุณทนทุกข์ไม่ไหว นะครับบอกเลยว่าคุณจะรู้สึกทนทุกข์ไม่ไหวคนทนเจ็บไม่ไหวทนอึดอัดไม่ไหวใครคนใดคนหนึ่งจะเลือกจบความสัมพันธ์นี้เพราะว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ที่มันยังอยู่ได้ขอเล่าตามหน้าไพ่นะครับมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มีสามไม้ขึ้นคืนนะครับมันเป็นความสุขที่เกิดขึ้นตามระยะเวลาที่มีการเดินทางมาเจอกันหรือ take time ร่วมกันแค่สักช่วงเวลาหนึ่งมันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่กันนานเมื่อคุณมาอยู่ด้วยกันจริงๆปุ๊บมันอยู่ยากมากเลยครับสิบดาบขึ้นเลยตรงกลางนะ King of Pentacles ขึ้นกับหนึ่งเหรียญนะครับบางครั้งความสัมพันธ์นี้มันอยู่เพราะว่าเขาคนนี้ให้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องเงินทองหรือผลประโยชน์ให้กับเรานะครับเขาอาจจะเป็นคนที่มีมากเรื่องเงินทองหรือฐานะบางอย่าง King of Pentacles อะไรขึ้นหนึ่งเหรียญมีการอยู่เพราะว่าความจำเป็นเพราะต้องใช้เงินจากเขาหรือต้องใช้อะไรบางอย่างจากเขาก็เลยต้องอยู่แต่บอกเลยว่าสุดท้ายครับมันทนทุกข์ไม่ไหวจริงๆเพราะสิบดาบอยู่ตรงกลางขอขยับให้สิบดาบนิดนึงฮะ เนี่ยเก้าเหรียญสุดท้ายพอคุณรู้สึกว่าคุณมีมากพอหรือคุณรู้สึกว่า settle down กับตัวเองได้หรือฉันเข้มแข็งมากพอปุ๊บคุณจะปิดความทุกข์และหันหลังหนีทันทีเลยสิบดาบใบนี้นะครับขึ้นกับเก้าเหรียญเพราะคุณได้สิ่งที่คุณต้องการแล้วดังนั้นผมมองว่าความสัมพันธ์นี้เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณพอดีหรือคุณพอใจกับสิ่งที่มีอยู่แล้วจากเขาคุณจะจบมันเองนะครับไม่ว่าใครไม่ว่าเขาหรือคุณนะแต่มันมีการจบลงนะครับ เนี่ยสิบเหรียญขึ้น The Magician มั่นใจได้มากว่าสุดท้ายอ่ะมันจะมีคนที่ไปเลือกครอบครัวเลือกสิ่งที่ใช่ที่สุดเลือกคนที่เข้ากับครอบครัวเข้ากับบ้านเข้ากับฐานะสังคมเข้ากับไลฟ์การไลฟ์สไตล์ชีวิตมากกว่ามันมีการเลือกตรงนี้เกิดขึ้นเพราะว่าไพ่อ่ะมันมีเด็กถือเหรียญขึ้นกับ Queen ดาบซึ่ง Queen ดาบใบนี้มันแปลว่าผู้หญิงไร้หัวใจหรือคนที่ไร้หัวใจขยายกับไพ่เด็กถือเหรียญหมายความว่าไปเลือกเริ่มต้นชีวิตด้วยตัวเองใหม่อีกครั้งโดยที่ไม่ใช่คนคนนี้ใต้สำรับมีไพ่หนึ่งไม้เห็นไหมครับ มันคือการเริ่มต้นใหม่ดังนั้นมากมองว่าความสัมพันธ์นี้ผมไม่ได้เห็นการไปต่อ ผมเห็นว่ามันถึงจุดหนึ่งมันต้องมีการจบลงเพราะคนคนใดคนหนึ่งได้ประโยชน์จากความสัมพันธ์นี้ไปแล้วก็หยุดแล้วพอแล้วเพียงพอแล้วแล้วก็ move ต่อ move on ไปต่อดังนั้นบอกได้เลยว่าคุณกับคนที่คุณคุยอยู่หรือมีปัญหาอยู่หรือหรือพูดคุยในขณะนี้อยู่เนี่ยสุดท้ายในปลายทางมันมีการแยกทางกันเพราะมันทนทุกข์ไม่ไหวนะครับอ่ะผมเปิดต่อเนาะไพ่ Angel Answer จะบอกอะไรกับคนกองสุดท้ายนะครับ Let's go นะครับ ณ ตอนนี้ถ้าคุณฟังแล้วแล้วคุณยังอยู่ด้วยกัน คุณ go with the flow ปล่อยมันเป็นไปตามระยะเวลาสิ่งที่มันควรจะเป็นนะครับ ทุกอย่างมันห้ามไม่ได้พอถึงเวลาที่มันต้องจบมันต้องเปลี่ยนคุณจะรู้ได้ด้วยตัวคุณเอง ดังนั้นเนี่ยจงเตรียมใจเอาไว้ว่าสิ่งที่ที่คุณกำลังศึกษาพูดคุยกำลังมีอยู่เนี่ยมันเป็นความสุขเพียงชั่วคราวเป็นสถานีนึงที่คุณได้หยุดพัก ดังนั้นเดี๋ยวคุณต้องใช้ชีวิตต่อเดินทางต่อกักเก็บพลังงานเก็บเสบียงของตัวเองให้ดีเพื่อเดินทางต่อนะครับโอเค พลังงานประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของผมสามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ อย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks นะครับเป็นกำลังใจของผมและทีมงานด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ